พ่อเมืองดอกลำดวน ปลื้ม งานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟ ยอดจำหน่ายทะลุ ยี่สิบ ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสำรวย เกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้กล่าวถึงผลการจัดงาน เทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจำหน่ายผลผลิต ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพ และมาตรฐาน ซึ่งเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่ม OTOP นำมาจำหน่ายโดยตรง ให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว ตลอดจนการจัดแสดงผลงานทางวิชาการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตร ของส่วนราชการและภาคเอกชน การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแข่งขันลีลา การปอกทุเรียน และกินทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารและผ้าทอพื้นเมือง โดยการจัดงานในครั้งนี้พบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม และเลือกซื้อสินค้าภายในงานมากกว่า สี่หมื่น คน และมียอดการจำหน่ายสินค้าภายในงานรวมมากกว่า ยี่สิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวของจังหวัดในห้วงระยะเวลาของการจัดงานเทศกาลทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษด้วยค่ะ ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน